ตัดตีนอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะมื้อนี้แม่น้องแก้มก็ออกมาเฮ็ดงานเหมือนเดิม อันนี้เป็นหมูคอกแรกเลยนะคะ ที่ในการเฮ็ดงานของแม่น้องแก้มมื้อนี้คอกนี้เคยมาหากันนี่เป็นครั้งแรกเลย มื้อนี้ไว้แม่พันธุ์อีกบ่คะนี่
แม่นแม่นเอามาขยายพันธุ์
อืม งามอยู่ตัว โอ้ แม่นี่อ้วนคักแท้
อันนี้แม่พันธุ์คอกแรกเลยมาไปอยู่ก่อนหมู่
ท้องม่านบ่คะ
กำลังสมครับ
กำลังสม โอ้แต่อ้วนคักอยู่พ่อใส่หยังเลี้ยงคือจั่งอ้วนแท้ห้ำนี่บ่คะ
ห้ำกับต้มเขาต้มเขาอย่างเดียวโขบใส่หัว
อืม บ่นี่บ่คะ
บ่ค่อยได้ใส่ของทานดอกก็จะ
อืม
นิดหน่อยต้มใส่ข้าวหมูข้าวหยัง
อะหม้อนี้ก็ได้อยู่ โอเคอยู่ค่ะว้ายสีลายคือจั่งงามแท้
ผมผสมหมูปลาเปลือกเลยไปสืบพันธุ์เขามา
อืม
แต่กำมะลาใช้
ปุ้ย
ตัวหน่อยสั้นนี่ผมซื้อมาสี่พัน
อ๋อนี่ๆๆแม่เผือก
นี่นี่นี่ผมซื้อผมซื้อมาตัวละสี่พันก็ดัง
อืม
ตั้งทอง
อยู่คอกหนูมีอยู่แม่หนึ่งคือกัน อันนี้ก็แม่เผือกคือกันตัวนี้ ตัวนี้กำลังขึ้นบ่คะ
สมแล้วครับสมแล้ว
สมแล้วกำลัง
รอคลอด
รอคลอด
ครับ
เห็นในปีใหญ่สงสัยใกล้จะคลอดบ่คะ
ปลาเผือกผมสร้างมาสี่โตวตอนนั้น
อืม
สี่สิบห้ามือเขามาส่งหอด
อืม45มื้อนั่นบ่คะตัวละ4,000
ครับ
โอ๊ยคือจะบ่ไปซื้ออยู่คอกหนู
โอ้แต่ตอนนั้นก็บ่
หนูหนูขายราคาส่ำกัน
เบิ่งเพิ่นบ่เห็นบ่เห็นท่านเห็นหมูปลาเผือกเบิ่งอยู่
ปลาเผือกหนูมี มันเป็นหมูประจำคอกมันมีอยู่แม่หนึ่ง
นี่นะนี่
อ๋อ นี่
มีสามกล่องนี่ละ
จ้ะ เพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเราอยู่ตลาดสวยงามมันก็ได้ขายราคาแพงคือพ่อซื้อเขามาอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นตลาดหมูหันคือ
บ่ได้ขายแพงก็ได้ขายซ้ำเฮาเลี้ยงมันก็คือว่าเฮามามามาขยายสายพันธุ์เอานะ
แม่น คือตลาด อืม ตลาดหมูหนูมันเป็นตลาดบริโภค มันก็จะขายได้ราคาเนื้อจั่งซี้นะคะ มันบ่คือตลาดสวยงาม
คือตอนนี้หาวิธีหาหม้องส่ง
อันนี้เอาไว้แม่พันธุ์บ่คะ
แม่นครับ
คือจั่งเหมือนกับจับสัตว์ล่ะ แม่นบ่ อายุหลายแล้วบ่หมู่นี้
ว่ามันสี่เดือนแล้วบ่แต่ว่ามันมีตัวทดตัวหนึ่ง
แต่แต่ว่าลายแต่ว่าลายบ่ทันเบิดอยู่เนาะ ปกติใหญ่ส่ำนี้ลายเบิดแล้วเดะค่ะนี่
แต่สี่ห้าเดือน
ฮะ นี่หมูป่าเผือกพอเลาซื้อมา45มื้อตัวละ4,000 <laughs> นี่แล้วกำลังได้สม
ไทบ้านเขาบ่เชื่อเดะ
ฮะ
ไทบ้านเขาบ่เชื่อว่าผมสิ
ซื้อมาจากไสนะพ่อ
กำมะลาไสย
กำมะลาไสย
มาแต่แต่จังหวัดเจ้าของ
จังหวัดใดจะ
เจ้าของอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
มาจากกาฬสินธุ์ว่าซั้น
ผมอยู่กาฬสินธุ์ว่ามันทางบ้านเจ้าของเห็นเออกันนั่นล่ะตัวทำนี่ล่ะ
ฟาร์มใดเนาะค่ะ ตัวส่ำนี้แม่นบ่ที่พ่อซื้อมา4,000กว่า
เนี่ย4,000
4,000
บ่ตอนนั้นเบิ่ง YouTube ของแม่น้องแก้มนี่บ่เห็นหมูป่าเผือกเห็นแต่พวกหมูลายหมูดำแคะไปซั่นน่ะ
อืม หมูป่าเผือกหนูมีแม่หนึ่ง
อืม
แต่ว่าก็อายุหลายเติบแล้ว แต่ว่าเป็นคล้ายๆว่าหมูคูนน่ะค่ะหมูแม่น
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก็
นี่รอรอคลอด
มีตัวได้อยู่
ครับ
เดี๋ยวหนูก็จั่งสิคัดเอา
นี่ล่ะสองสามขอกนี่ล่ะซุ่มน้อย
จ้ะ ตัวนี้ก็ได้คือกัน แยกนมโดนแล้วบ่คะพ่อนี่
แยกสองอาทิตย์แล้วนะ
อ๋อสองอาทิตย์ก็แปลว่ามันบ่ลงตัวปานใด
ฝีมือบ่ทันผ่านปานใดเนาะแนะนำหน่อยเด้อ
ก็โอเคอยู่ค่ะเลี้ยงได้ส่ำนี้โอเคอยู่
ว่า
มันบ่มีอิหยังตายตัวเลยครับ
แม่นค่ะ มัน ถือว่าหมูมื้อนี้นะพาพ่อเพิ่นเลี้ยงก็ถือว่าโอเคค่ะใช้ได้นะคะ แม่น้องแก้มก็จะทำการจับเลยนะคะ อันนั้นในคลิปนี้นะคะ แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ